สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะมาตอกเสาองุ่นครับผมเสาคนตั้งจะปลูกองุ่นนะพี่น้องไม่ได้ตอกเสาครับผม ตอกเสาก่อนแล้วก็ดึงลวดก่อนจะปลูกครับพี่น้องนะครับ โอ้วันนี้เบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยหักไอ้พี่น้องเอ้ย คุณนะครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยังหักเลยพี่น้องเอ้ย
ว่า
โอ้คุณพี่น้องป้าสวยเลยแต่ละเสาครับผม น้องเอ้ยเบิ่งเด้อสวยเลยเงินของเราแต่ละบาท ตอกเสาองุ่นอีปลูกองุ่นพี่น้องต้องตอกเสากันครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องที่ปลูกองุ่นแม่ครับผม ขยายสวน ก่อนที่ปลูกก็ต้องตอกเสาให้แล้วพี่น้อง แล้วก็ดึงลวดครับนะครับ ปลูกองุ่นให้ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ใส่กับไรครับพี่น้องใส่กับไรครับ โอ้ โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้พี่น้องใส่ได้แต่ละเสา
ลงอีก
นะครับ
ว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยครับพี่น้อง ที่พักกันขยายสวนปลูกองุ่นเฮ็ดไว้ครับผมก่อนที่ปลูกก็ต้อง ตอกเสาดึงลวดกันครับพี่น้องนะครับ โอ้ส่วนที่ได้ปลูกนี่ว่าแม่นง่ายง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนที่ได้แต่ละแถวครับผมใส่กำลังยังหลายเลยครับ พูดนะครับ โอ้หัวหน้าเรา เออบัตรละใบเราก้าวมาไงเลยพี่น้องเอ้ย เออโอ้ พูดอะไรพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิดมือ
เบิดมือเนาะตอกเสาเบิดมือเลยพี่น้องเนี่ย ตอกเสาแล้วก็ดึงลวดครับก้อนที่ได้ปลูกองุ่นนะผม นะครับเบิ่งรถชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนสวนองุ่นเฮ็ดไว้ นะครับ โอ้ หัวหน้าเรานั่นรีวะ คุณน้องพี่น้องแต่ละเสาตอกเป็นแถวเลยครับ ตอกเสาหมดเลยครับผม ตอกแล้วเวลาพี่น้องเพิ่นจะได้ปลูกครับผมองุ่นนะครับ
แล้วก็ถึงลวดแล้วบัด
ขึงลวดไปหน่อยต่อแล้วขึงลวดนั่นบ่
แม่น
ขึงลวดแล้วเบิดเราต้องคิดได้ปลูกกันบ่
แม่น
ไหนพี่น้อง เบิ่งกันเด้อไผมีเฮ็ดงานสวนองุ่นก็ได้ในอีเซียวอะไรครับผมนะครับ ก่อนที่ขยายสวนกันเฮ็ดสิล่ะพี่น้อง
ล้าน
ฮะ
ว่าเฮ็ดองุ่นนี่ได้เฮ็ดแท้
เออ แต่ว่าตอนขยายสวนนี่ว่าลำบากเนาะ เพื่อจะได้ปลูกเนาะ
แม่น มันสิไ
โอ้พูดอะไรพี่น้อง เบิ้งรถครับผม ช่วยที่ได้ปลูกองุ่นแต่ละสวนครับ โอ้เราตอกจำรีบเลยแป๊บเดียวเลย เนี่ยครับอันที่เราตอกแล้วเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยครับ อันที่ตอกเด็กแล้วเลย เป็นแถวเสร็จแล้วพี่น้องเลยเนี่ยครับผม แล้วก็ดึงลวดครับมัน ดึงลวดแล้วตั้งที่ได้ปลูกครับ นี่พี่น้อง โอ้สวนนี่บักไงบักกว้างเลยครับผมนะครับ โอ้คิดว่าเป็นสิบไร่มั้งพี่น้องเนี่ยนี่ครับสวนเนี่ย โอ้เบิ้งพี่น้องเบิ้ง นะครับ มีแรงงานไทยสองคนแหละครับผมสวนองุ่นนะครับ โอ้ย อ๋อกล้ามเป็นลันเป็นลันแล้ววะสวนตอกแรกบนสวนเนี่ยเงี้ยวันละไป
เจอหินเนี่ย
ที่หินมาเนี่ย
เจอหินกล้ามขึ้นเลยว่ะ
ป้า
โอ้ย
โอ้ แต่หินสักได้สักเลี้ยวเนาะพูดอ่ะ โอ้ ทักเป็นยังวะ พูดอะไรพี่น้อง โอ้ หินบ่ได้หัวหน้า
หินแล้ว
อ่า
มันนี่หินเบิดนี่
แถวนี้หินบ่เลยดิ พูดอะไรพี่น้อง โอ้ ใส่กำลังครับเลยวะ รีบ ช่วยกันเด็ดแต่ละเสาแต่ละนี่ครับพี่น้ององุ่นต้นเก่าที่เขาจะปลูกไว้ครับผมนะครับ กำลัง กำลังแตกแหนงกำลังปงไหวไหมพี่น้องนะครับ กำลังออกลูกออกซ่อนหน่วยออกลูกนะครับนะครับซ่อนหน่วยมัน โอ้กำลังออกซ่อนหน่วยพี่น้องเลย เห็นไหมเขาเจ้าอะไร แตงยอดแตงจริงแล้วครับผม เห็นไหมลูกกันใหญ่เลยพี่น้องนะนะครับมันหาแตงมันหาแตงโปงใหม่ๆเลยพี่น้องนะ โปงยอดไม้ออกลูกพร้อมครับเนี่ยพี่น้อง องุ่นเก่าเขาเจ้า นะครับ โอ้ โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าองุ่นเขาเจ้าพอเฮ็ดไว้เขาเจ้าก็เลยขยายกิจการเพิ่มอีกครับผมนะครับ ตรงข้ามกันแหละครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยองุ่นได้ขายดี ประเทศเอาว่า ผู้พ่อสมัครให้ท่านไว้เนาะ เขาเจ้าก็เลยก็ได้พากันขยายออกไปอีกพุ่นนะครับ ขยายสวนออกไปอีกพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผมโอ้ กำลังเป็นหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้ององุ่นโอ้ กำลังแตกไป แตกแตกแหนงครับแตกลูกครับผมนะครับ ถ้าจะแต่งกันนะถ้าจะแต่งจริงแต่งนะมันก็เริ่มแตกแหนงแตกลูกออกมาที่หลังพี่น้องถ้าบ่แต่งนี่โอ้บ่ออกบ่ออกลูกเลยครับผมองุ่น นะครับ เขาเจ้าอยู่สองคนเขาเจ้างานหลายหลายเลยพี่น้อง อันนี้เขาไม่ขยายเป็นร้อยไร่แล้วนะหลายสวนไหมอยู่สองคนเขาเจ้านะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาแก่เขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดหมักไว้ครับผมนะครับ องุ่นนี่ก็หาได้ขึ้น แต่ก่อนก็แต่งแหนงแต่ง แต่งกิ่งแหละครับผมวันนี้มันเริ่มแตก แตกกิ่งไม้แล้วครับพี่น้องนะครับ แตกกิ่งไม้ แตกกิ่งไม้แตกกันนะ ลูกครับผมเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยางงามเลยวะ นะครับ นี่เขาเจ้าขยายสวนเพิ่มไหม ขยายเพิ่มอีกอีกอีกสวนหนึ่งครับผมโอ้ยางกว้างเลยพี่น้องนะนี่ครับ อยู่หน้า อยู่หน้าที่พักผมเหรอพี่น้องนะสวนองุ่นสวนนี่นี่ครับผม โอ้ผมให้เบิ้งบรรยากาศ นี่ครับ โอ้สวนใหญ่นะสวนนี่เลย เฮ้ยสวนนี่จากไรเนี่ยหัวหน้าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ็ดไหมเนี่ย โอ้ยบ่ฮอดสิบไร่บ่ เนาะกว้างไงใช่ไหม เนี่ยครับพี่น้อง เออว่าสิบไร่เนาะสวนใหญ่กว้างเกือบอยู่ พูดอะไรพี่น้อง ขยายสวนองุ่นเพิ่มครับผมบ่พอ องุ่นเขาได้บ่พอหมักไว้ ฮะ ผ่านมาเก้ากับแม่นบ่น่ะปาด โอ้งานหลายเลยว่ะ โอ้ นะครับพี่น้องโอ้เขาเจ้าขยายไม่ไปเลยครับเนี่ย พูดเอาเพิ่งเอาพี่น้องเพิ่งเอาไปงานสวนองุ่นกันเลย องุ่นหมักไว้ครับพี่น้องเนี่ย โอ้แดดร้อนหลายครับ